เชี่ย
ตรงไหน
ยิงไม่โดนหัวเพื่อนได้ยังไงวะน่ะ
อุ้ย
ตังขึ้นตาละห้าหมื่นอะตอนนี้มีสองแสน
ตาละห้าหมื่น
เชี่ย
เชื่อ ที่เป็นระดับหนึ่งอ่ะผมเชื่อ บราโวทู บราโววันพร้อมแล้ว อังอังบงบง บุงบังบุงแบง ไม่รู้ทำไม น่าจะต้องตายว่ะ
ไหนไปลงมาดิ ตายได้สัตว์
เออโนติโฟตายเหรอ
มันโดนเคมอ สองแสนห้าระวังเงิน แล้วเชื่อจริงเหรอ
ไม่ พี่พูดอย่างนี้ก็ไม่ละ
ไม่นะ
รีบไปหน้าจอให้ไวสุดเอ้ยไอตัวนี้มัน อะไรพี่
พก sniper ไง
อ๋อ โฟโฟที่ไฟ ชาติกันแล้ว
ทางมันช่างสะดวกให้เข้าจริงๆเลย สวยฟโล
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ เก็บกล้องก่อนโอ้ยโซ มันดูมันดูที่ประจรชีวิตอะ แล้ว มันดูระดับการเต้นของหัวใจแล้วมันก็ระเบิดเท้าตาย
เออ
คอมโบ เดี๋ยวจะเอาไอคิวมาเล่นแล้วนะ เอาแล้วทำไมทำงั้นน่ะเดมอส ไม่มีใครคิวด้วย มันเป็นสิ่งที่พวกเราไม่เข้าใจ เพื่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ไอ้สัตว์ ดักเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวแม่ง โอ้มึงมึงเดินไปกูเดินตามแล้วกูตายมึงไม่ตาย ไอ้ห่าเอ๋ย ตรงนี้มัน ไม่หรอกกูโง่เองเดินตามมึง ไอ้บ้าเอ๋ย เอ้า
เอาตายนะ
อ้าวจะยิงฝั่งเดียวกัน สุดยอดจริงๆ อืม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  ไม่มาเว้ย
เดี๋ยวเด้อ
ใครยิงวะเนี่ย
ไม่
เขาเกลียดเลย แม่ง กูจะไปตามฆ่ามึงเดี๋ยวนี้แหละ แม่งเอ้ย
แต่วิทย์หรือเปล่า
โดนหัว ช่วยกูด้วย ฉุนเลยเมื่อกี้ฉุนเลย
เขินเลย
ยิงโดนผม
ว้า อยู่บนถนนอยู่บนถนนรถรถรถแดงรถแดง
หลังเหรอ โอเค
ไง
แซงจะไปแซงได้ยังไง
ข้างในเห็นเงาวะ
เฮ้ย
ตายตาย
ไอ้ทีนี่แม่ง
ตรงไหน
หน้าเจาะ
ข้างนอก
หน้าเจาะ
โหที่สวิงนี่เฮี้ยมาก
มาละ
สวิงข้างหลัง
หมดแล้วมั้ง แสดงว่าหมดแล้ว
ฮะ
สวย
อยู่ตรงประตูเลยเตีย
เอออยู่อยู่
ใส่อยู่นี่สองตัวหน้าเจาะวิ่งเข้าวิ่งเข้าเตีย สวยตรงนึงแล้วไม่หรอ
เจ็บอยู่หน้าห้องน้ำเจ็บ
เสียวตาย
สวยมาก
เออหน้าประตูตรงทางเข้า
ประตูหน้าห้องน้ำประตูหน้าห้องน้ำ
ยังไงยังไงครับทางเดิมสวย
ไม่เห็นละ
โอ้โหเออมันรู้ สวย
เดี๋ยวให้พี่
ผมติด ผมโดนเล็งอยู่ละ
อยู่ไหน
อยู่ข้างนอก
ไม่หน้าต่างไม่มีเหรอ
ได้
โอ้ยเกือบเดมอส
เนี่ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวจบตอนนี้ เดี๋ยวว่าตรงไหน
เข้ามายัง
ครับ พี่จบตอนนี้ หาหา
ไม่มีไม่มี ประตูประตู
แอดอยู่ข้างล่างเลยเหรอ
ข้างบนข้างบน
เดมอสเดมอสเจ็บมากเลยนะ โดนกูไป
เดมอสข้างนอก
เดมอสเดมอส ผมโดนเล็งอยู่
อยู่ไหนไดมอน
ตรงไหนตรงไหน
ข้างนอกนอกนอกหน้าหน้าต่างหน้าเดียเห็นอยู่
นี่ข้างนอกข้างนอก มาร์คสี่
ไม่เห็นตอนนี้ยังไม่เห็น
ด้านนอกมาร์ค
มาร์คสี่อยู่ในตรงหน้าต่างอยู่ตรงรถ
อยู่ไกล
อยู่รถ
มาร์คมันปิงที่มัน
ที่สีหน้า จะตายสัตว์
ตัด
โอ้โหไอ้สัตว์
ไนตี้ไนตี้ไนตี้เขียว
โอ้โหอยู่ด้านหน้าเลยหมออยู่ตรงบันไดแดง
บันไดเลย ตรงข้างหน้าเดี๋ยว
หมอบันไดแดงนะ
แต่พี่
เออไม่มีอินโฟ
ดูกล้องให้
เล็งไว้นะเดีย
เออ
หานะ
เออ
ไปเลยไปเลย
ยังไม่มา
หน้ามาทางเดียสองตัวเลย
เออดีละ
ไนตี้ตัวนึงไนตี้ตัวนึง
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว จะมาสี่แล้วจะมาสี่
ไนตี้ตัวนึงหมอ หมอ
เขา
สวย
ไนตี้
เขาใส่ไปแล้วเขาใส่ไปแล้ว
สวย
โอ้ย
แจ๋วเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ดูแม่ง
กูต้องทำเหี้ยอะไร
ไม่อยากพีกอะตรงเนี้ยสู้ไม่ได้
อันตราย
มาเรียนดี
มาข้าว
เจ้านะคือตาเชียงเจ้า
ไอเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยแคทโอ้
แม่งเรื่อยๆเลย
ใครมาดูสิวะใครมาดูสิวะ
อืมสัตว์ อยากรู้อยากเห็นไอ้เหี้ย
ตามได้ด้วยอ่ะ
มาตีมีตัวนึง ซ้ายมือลอง
ตายให้หมดไอ้เหี้ย
ซ้ายมือมีนะเรียกแอด
โอเคพี่
ใครมาดูสิวะ
ผมทำอะไรมันไม่ได้พี่
ระวังปาระเบิด
ป่วยไม่ขาย
บันได
โอ้
โก
ไม่
ยเป๊ปเป๊ป
โยแม่ง
เจอ
เป๊ปมีคนเป๊ปมีคน
แม่งเซนดีวะ
ตรงไหนนะ
ยิงแท็บขอยิงแท็บโกโยอ่ะ เจ็บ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 
ดูดี
ไอ้เหี้ยพอโดนไล่เบเกอรี่แหละ
เขาตายเขาตาย
สวยสวยตัวท้ายข้างในซ้ายหลังซ้ายไอ้
หลังนั้นหลังนั้น อืม
เย้
โคตรมั่ว
จริง
พี่ก็จะบอกว่าให้เดียรอยิงเพราะว่าพี่ยิงไอ้นี่แอร์แท็บใส่มันโดนลง
โอปิง โอเซง
ไอ้เหี้ยเผาโดนโดนแท็บโกโยไอ้เหี้ยยิงสองอันปิดทางแม่งเลยแม่งมา หน้าจอคนหนึ่งนะ
ฟอนอยู่ห้องเก่ามัน
จะไปตรงนั้น
เอาสวยสวยมีคนโดนห้องน้ำตาย
โอ้โห
โซล่าโซล่า
ตายโดนไปนัดหนึ่งโดนไปนัดหนึ่งครับ
เอา
เอาสวยดิ
แต่
กูวิ่งลัดแล้วไอ้สัตว์
มีคนตายคาซ่วมอีกแล้วน้องๆผมไม่อยากจะพูดหรอกนะ พอมา แผ่นตรงนี้ปลอดภัยวะ
หัวโผล่ปะ
เนี่ยแม่งมันมันโคตรไวเลย
เอ้ย
ฮะ
<laughs>
อะไรเลย
จำเสียงอะไรของมันวะนะ
อืมเรียบร้อย
ปะ
นั่นไงเรียบร้อย
ปะโล
ปืนไม่ฐานอ่ะเห็นแล้วอ่ะมันหยิบปืนมันยิงไม่ทัน
เอาอีกแล้วนะ จะบ้าตาย
ทำคอนเทนต์อีกแล้วน้องโก
ไม่ไง
มาเล่นฟอสอยู่
เราต้องออกไม่งั้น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 เดียไปไม่ได้ ไม่ใช่หมายถึงออกออกทางซ้ายออกไปยิงหลังเสาให้เดีย
อันเนี้ยเดี๋ยวไอไอ
ระวังรอฝั่งนี้มีนะ
ไอฟาโรข้างหลังมึง อยู่ในห้องอีกห้องนึงอ่ะไอห้องนั้นแหละเดี๋ยวระวัง ห้องที่เดียยิงด้วยระวังตัวหนึ่ง ฟาโรขวามือห้องนั้นแหละห้องขวา
ตรงนั้นอ่ะตรงที่เกตอะขวา ขวาชิดนี่ไม่รอ
สวยอีกห้องนั้นตัวสุดท้าย
มาลงข้างหลังเชือกหลัง เออซ้าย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  ใช่ใช่ โอ้โหจริง
เอาไว้ ระวังไว้เลย
ล็อกขวาอยู่ มาละ
เหี้ยอะไรล่ะ
ระวัง ไป ระวังระวัง
อยู่ข้างบน
วูบเลย
ไป
ขอหลบอยู่หลังห้องนะ
เออเป็นดิดไง
อีเหี้ย ทำเหี้ยอะไรของมึง เอาใครไปล่างไปไหนไอ้สัตว์
เกือบตาย
ช่วยมาร์คเดี๋ยวช่วย อยู่ปะ
นั่นน่ะกำลังไล่อีกรอบนึง อีสัตว์ ยังอยู่ยังอยู่อยู่อยู่ข้างนอก อยู่ห้องนี้ห้องนี้ลงไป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 ข้างล่าง
โอเค
ฝั่งโน้น
ดันนั่นน่ะฟาโลไปดันนั่นน่ะ ฟาโลฟาโลไปเข้าทางอื่นเลยปล่อยปล่อยเดี๋ยว
อยู่ใกล้นี่
ห้องเล็กตัวหนึ่ง
ถอยอีกทีได้ปะ
เอ
ได้ได้ได้รอรอแป๊บนึง
ฟาโลวนไปเข้าที่อื่นเลยตรงตรงนี้เดี๋ยวพี่โฮไว้ให้
อะ ได้ได้
ไปเข้าจากข้างบนน่ะจาก จากบันไดอ่ะ
อยู่ห้องนี้
เลื่อนโลทุกคนเลยอะ
อยู่ห้องใกล้กู อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกแล้วอยู่ข้างนอกแล้ว
meeting meeting
เอาได้เจอ ที่หาย เจ็บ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 จะออก
โอ๊ย
ตายตายตาย
สวย ไม่ได้เลยสัตว์ เดี๋ยวนะปืนมาโดน nerf เหรอปืนบูอะ
นี่มาสองตัวหนึ่งมาสองตัวหนึ่ง ใต้บันไดมองลงลงบันไดมามอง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 ซ้าย สวยฟาโล
สวยพอโล หลังห้อง electric
จะตายเกือบตายแล้วจะตายแล้วตายแล้วเลือดเหลือเดียว
ตาย
เมโตอยู่นี่เมโตอยู่นี่มักสี่มักสี่ สัตว์
ก็ยังเล่นกล้องอยู่นะไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เล่นอยู่นั่นไหนเฮีย
เขายังเล่นกล้อง
มันจะ
เขายัง
คือ
ดูพี่ไงมันยิงมันคอยยิงพี่อยู่ไว้ไอ้เหี้ย
แต่ของมัน
ไม่พี่มันดูไอเดียอยู่และไอเดียกำลังเข้าไปมันก็ยังไม่เลิกเล่นกล้องไปสวยๆพี่หน้าจอคนนึง
ซ้ายมาซ้ายมา
พอเราพี่ พี่ดูกล้องให้ได้ไม่ได้ได้แล้วมองไม่เห็นแล้ว มันตีเข้าแต่ตรงนี้สองตัวสองตัวสองตัว
อืมยื้อไว้ยื้อไว้
น่าจะสองตัว ตัวที่สอง ตัวที่สองตัวแล้วพี่
ไป
กำลังเข้าห้องเข้าประตูเข้าประตูเข้าประตูไปแล้วเดี๋ยว
ด้านขวา
ตรงตรงมาร์คกูอะเข้าเข้าประตูไปแล้วนะ สวยมีอีกตัวหนึ่ง
มีนะมีนะมีนะ
สวย
ลบ ปั๊บไป
พี่พี่พี่ไปช่วยหน่อย
ร่วมใจกัน
ตีแม่ง ลบพับแล้วเหรอ
ตอบแล้ว สวยพี่
ทำไมมันอยู่ที่ ห้าวะ
ทำไมกูอยู่ที่ห้าวะ
ใจเย็นพี่
มันมาข้างล่างเลยว่ะ
ไม่เป็นไรพี่มีแบนมีแบนชีอยู่ถ้ามาเดี๋ยวรู้
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายกาลี
เช็คกันด้านล่าง
ชิบหายแล้วพี่
อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์สืบอุโมงค์อุโมงค์
เฮ้ยกูโดนสองทางไอ้เหี้ย
ดูสอง
สวย พอเราดูโดนให้อยู่
เดี๋ยวปะเดี๋ยวปะ
อยู่อยู่อยู่ kitchen อีกตัวนึงตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูให้
เสียงฮิบานะเสียงฮิบานะบริเข้าได้มั้ง
ไม่อยู่ในไซน์นะอันนี้ไงเจอละ อ๋อกล้องแตก
กูไม่ให้หรอกไอ้สัตว์
ไม่ใช่กล้องแตก
กล้องมาอยู่ฝั่งนี้นั่นแหละนะนั่นแหละนะ
เออ
ที่มันอ่ะ
ยัดระเบิดแม่งเลยไอ้เหี้ย ระเบิดเช่น
เอ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ ตอนแรกนึกว่าโดนสองทางแล้วไหนไปได้เป็นมาร์เก็ต
กูกูถ้ากูถ้ากูเข้าไปอ่ะ มันไม่ใช่แค่ศัตรูที่ยิงกูด้วย เป็นมือ กองแตกแล้วสวย
ยิงลงมา
ไปไหนจ้าน้อง
ไม่รู้ว่าเป็นเสน่ห์ใคร
โอ้ยโอ้ยฟาโลไอสัตว์
ไอ้เย้
เอออยู่อยู่ใน site ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ออกมาทำไมอ่ะ
หัวก็แตก
โอ้ย
มันยิงคิดตกใจอยู่ไอเดียผมก็ทำให้มันตกใจ
อย่าเข้าข้างหลังอย่าเข้าข้างหลังไอ้หนู
ประสบการณ์กูโดนมันจากมันสองรอบแล้ว
เกือบแล้วเมื่อกี้ดีนะหยุดทัน หัวกับขาด
อย่างไหนอะ
อยู่ๆเขาย่องมาข้างหลังเฉยเลย ก็ตกใจหมด
อร่อยปะ
อร่อย
น่าสนใจเนี่ย
รู้ได้ไงเนี่ย
เต็มปากขนาดนั้น
<laughs> ด่าน้องด้วยเมื่อกี้
อุ้ยอีกสัตว์ป่า
<laughs> โทษทีพี่มันลั่นนิดหนึ่ง มาร์กก็เคยโดนไปแล้วแต่มาร์กไม่ได้รอดนะมาร์กตาย
กูโดนสองรอบอะรอบแรกคือข้างหลัง รอบสองแล้วกูจำได้แม่นเลยรอบแรกอะ คอนซูเลต แล้วมึงเล่นทวิตแล้วกูเล่นอยู่ข้างหลัง กูจะไปช่วยมึง แล้วมันกำลังเล็งเล็งอยู่ตรงไอ้เหี้ยข้างล่างแล้วน่ะกูหันไปปุ๊บ
ก็เล่นอยู่ว่าอยู่ๆเดินเข้า yellow มาข้างหลังก็ตกใจดิ
จ้าเอ๋หัวแตก
นึกว่าโดนแฟง
รอบที่สอง รอบที่สองใครรอบที่สองตอนไหนวะกูจำได้ว่ากูโดนสองรอบ
รอบสองเหมือนจะเป็น อ่า อะไรวะ ขับเฮามั้งแต่ว่าไม่ตายเบรกทัน
เกือบเกือบ
แค่สะดุ้ง